สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ผม Final เอ็กซ์ ทู ที วี นะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเกม Free Fire โหมด สี่ วี สี่ เช่นเคยนะ ก็ขอกราบสวัสดี เราต้องใส่ตุ๋ยครับ เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แตก ไม่อยากจะโม้ เป้งหัวแตก เก็บเรียบอะครับ อ่า เจอแล้วเจอแล้ว ลงมาดิครับ ชนะแล้วโห แป๊บเดียวเองนะ ก็เป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคนดู ฝากกดไลค์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Final เอ็กซ์ ทู ที วี ด้วยนะครับ จบคลิปครับ บ๊ายบาย